สวัสดีครับผม ป้อหนานต่อคือเราหลวงคนเมืองแจ่มนะครับวันนี้ปุ๊ด จะลองสักกำ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณ ปอโต้เนี่ยไอสารายุทธสยามพันธ์นะครับ เพิ่นส่งน้ำบูดูมา จะลองยำน้ำบูดูไว้นะครับน้ำบูดูนะครับ โอ้นะครับยำยังไม่ได้ทำเนอร์ มีพริก มีหอมแดงมีตะไคร้เออแต่ในที่ผมดูใน ที่ทำใน YouTube ก็ดี แอปเปิลตู้แนะนำมามันมีบะเขือแจ้บะเขือคืนเนอะ เอ้าคนเมืองเหนือได้ มักบะเขือคืนปะโต้หืนดีเอ้ยแบบเลย <laughs> กูเล่นมาได้นะครับผม บะเขือคืนนะครับ บะเขือแจ้บ้านเฮานะนี่ ตะไคร้มะนาว โอ้นี่ครับ ว่าปลาทูก็มีตัวเดียวปลาวันก็แล้วกันเอ้า <laughs> ต้นหอมหอมต้นหอมหอมป้อมเนาะ โอ้นี่เออไปใส่ใบมะกรูดตัวเนอะ นะครับเอ๊ะมันจะยำปลาจ่อมจากบ้านเฮาเนี่ยกับตั้งเมืองเหนือกันจะได้บอกหุ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลองจิ้มดู นะครับแอปเปิลโตรอดูนะครับผมในคลิปวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยว จัดการสักกรรม น้ำบูดูมาต้มก่อนนะครับ น้ำบูดูก็ทำมาจากป่าเนาะจะขาวหน่อย เราไม่เคยกินเราจะใส่ใส่เข้าไปตัว ผมเด็ดโบ๊ะโบ๊ะมาละเอา เอา เอ้หอมเนอะ เดี๋ยวจะใครได้ กินจะใครหน่อย น้ำบูดูน้ำบูดูนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเต็มที่แล้วครับเดี๋ยว ปิดไฟให้มันเย็นก่อนเนาะ โอมนะครับนี่ลองทำดูนะครับ หอมแดง พริกแตขี้หนู นี่ผมใส่บะเขือแจ้ด้วยเนอะนะครับบะเขือแจ้เพิ่มมี เขาลองใส่อันนี้จะไคร้เนอะใบมะกรูดมีนี่เรียบร้อย กินปลาทูทอดนะครับเดี๋ยวจะลองยำก่อน ใส่ในหม้อนี่มันดูต่างโกนได้ เว้ย อ๋อน้ำบูดูลงไป นักหน่อยนะครับเพราะว่ากินข้าวเจ้า ข้าวสวยข้าวสวย ยำ ว่ายำปะโต๊ะนี่ ถ้าเป็นเมืองเหนือก็เป็นยำปลาจ่อมเลยนะ นี่ยำปลาทูได้ เป็นน้ำบูดู ตาใส่หน่อยนะครับ ตัดกิน น้ำมะนาว โอ้ โอ้ครบรสเลย ปื๊ด ใช่แล้ว หวานมันเค็ม เปรี้ยวมีตัว โอ้ละครับนี่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ครับผม ครับผม ยำเออยำยำน้ำบูดูนะครับผม ไอ้น้องปอโต้ ฝากมาจากปัตตานีครับลองกินครั้งแรกนะครับเนี่ยครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะครับผม เราก็ต้องปรับหน่อยหนึ่งเพราะว่าเอาหมูว่ารสชาติเป็นเค็มอยู่ในห้อง แต่จิ้มก็แล้วปรุงก็แล้ว ใจได้เลยนะครับ กินกับข้าว สวยร้อนๆนะครับอืมข้าวเจ้างำ ฮ้อนๆเนาะ จอนนะครับผม เหมาะขนาดเนอร์นะครับผม เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมน้ำบูดู จาก น้องปอโต้ปัตตานี ป้อนาตอคนเมืองแจ่ม โซโล่ เอเวอรี่บดี้ เนาะ <laughs> สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ